สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตอาการตกมันของพลายคำแก้วครับ พ่อใหญ่คำแก้วของเรา ตกมันมาตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนา มีนาก็เมษาสิบห้าเมษาสิบหกเมษาได้หนึ่งเดือนกับหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็ยังออกยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ฝั่งนู้นก็พ่อนะครับ ผมก็นั่งรออยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเคย เพราะว่าวันก่อนก็ผมไม่อยู่ก็พ่อ มาทำความสะอาดมากวาดทำความสะอาดที่นอนที่นอนของเขากวาดเศษยงเศษหญ้าออกไม่ได้นะครับ เห็นแม่บอกว่ามันไล่นะครับ แม่บอกว่าเขาไล่นะครับ เออเขาไล่พ่อมากวาดไม่ได้เลยก็ไม่ต้องกวาดครับ เออ เพราะว่าไม่มีคนช่วยบางทีบางทีขนาด อ่าผมมาช่วยพ่อล่ออยู่ฝั่งนี้ก็ยังไล่พ่ออยู่ครับเนาะอย่างเห็นวันวันก่อนที่มันไล่อ่ะเออวันก่อนที่เขาไล่ครับ เพราะว่าช้างตกมันอ่าบางทีเขาก็อ่าอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีบ้าง เราก็ไม่รู้ เราก็ต้องดูดูกันเอาครับ อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วก็ดูกันเอา แต่ก็อย่างว่าแหละครับนะ ก็เผลอพลาดเผลอไม่ได้ เราก็ต้องค่อยๆระวัง วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับ วันนี้ไม่ค่อยออกเลย สังเกตที่ขมับนะครับ ตรงขมับตรงแก้มนะครับ สังเกตที่ตรงแก้ม วันนี้สังเกตตรงแก้มนะครับ อ่าสังเกตตรงแก้มไม่ค่อยออกเลยครับ ตอนนี้วันนี้ตรงแก้มปกติธรรมดาอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยออกเลย สังเกตตรงแก้มนะครับ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ปกติถ้าอากาศหนาวๆอากาศเย็นๆจะออกเยอะนะครับ แต่วันนี้เผื่อพอดีวันนี้อากาศร้อนมากเลยตอนกลางวัน ร้อนทีนี้พอตอนประมาณเนี่ยตอนเวลาบ่ายสามสี่โมงเนี่ยทำท่าฝนจะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับตอนนี้ แต่ก็ยังไม่ตกครับฝนยังไม่ตกสักทีอย่างว่านะครับน้องช้างตกมันเราก็ต้องระวังการกินนงกินน้ำให้น้ำให้หญ้าหญ้าลำบากเขาเฮ้านะครับพอเห็นพ่อใส่เดินตามคือเขาจะจ้องคนไหนเขาก็จ้องคนนั้นนะครับช้างตกมัน จ้องคนไหนเขาก็จ้องแต่คนนั้นอย่างเดียวเลย คนอื่นไม่เกี่ยว เพราะว่าปกติถ้าเวลาเขาตกมันอย่างนี้นะครับ เห็นผมไม่ได้นะครับ เห็นผมเนี่ย จะไม่กินหญ้าเลย จะยืนรอแบบแบบถ้าเข้ามาก็ถือว่าร่างกายต้องการปะทะครับเห็นผมไม่ได้จะยืนรอ อย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็ตกมันได้หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวันแล้วครับ ตอนนี้ก็ที่ผมเดาเดาไว้ว่าพ่อประมาณคาดการว่าประมาณสักตกประมาณสักอ่าอ้วนๆร่างกายขนาดนี้ก็ตกประมาณสักสามเดือนนะครับ มีนา สิบห้ามีนาสิบห้าเมษา เดือนหนึ่ง สิบห้าพฤษภาสองเดือน สิบห้า มิถุนาสามเดือนก็ราวมิถุนาหน่อยนะครับ ถึงจะหยุดเพราะว่าช่วงถ้าหยุดก็หยุดช่วงเข้าพรรษา หมดงานเข้าพรรษาก็ หยุดตกมัน เป็นช้างที่แบบอืม เพอร์เฟกต์มาก ตกมันช่วงเทศกาลแห่งานนะครับเพราะว่าแห่งานก็ไม่ค่อยได้ออกไปแห่กับเขาหรอกครับ ก็ตกเพราะว่าเขาตกมันครับเนาะเราก็ต้อง อยู่อย่างนี้แหละครับ คนเขาไปแห่งานไปมีรายได้เสริมไอ้เราก็ตกมันก็ ผูกไว้อย่างนี้รายได้เสริมไม่มีก็หาแค่ หญ้าหาแค่ อาหารมาให้เขากินอย่างเดียว ก็ต้องดูแลกัน ต้องระวังกันเอาเพราะว่า ช้าง คือมันคือคือความผูกพันนะครับ เราอยู่ด้วยกันมามานานหลายปีสิบยี่สิบปีขนาดความผูกพันเป็นสิบยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีนะครับ ยังแบบเชื่อใจกันไม่ได้เลย ยังแบบอืมเขา เวลาเขาตกมันอย่างเงี้ย เขาจ้องจะทำร้ายควานอย่างเดียวนะครับ เขาไม่ได้ว่าเออตกมัน แล้วควานจะเข้าอะไรได้อันตรายที่สุด ที่อันตรายก็คือก่อนที่เขาจะตกมันเขาอั้นอยู่ เราเป็นควานเราไม่รู้ว่าเขา อั้นเพราะว่า เมื่อก่อน ที่เขาตกมันเราจะรู้วันที่เวลาเลยว่าวันวันนี้อ่าปีปีที่แล้วของวันนี้เขาเคยตกมันเขาก็จะตกมันแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ ปีที่แล้วตกวันที่ ยี่สิบเจ็ดมกราอ่าพอมาปีนี้ <coughs> ตก อ่าวันที่สิบห้า มีนา ใช่ไหมครับอ่านี่พ่อก็เอา หญ้าไปครับเอาหญ้าไปล่อฝั่งนู้นนะครับ เอาหญ้าไปล่อฝั่งนู้น อ่า เพื่อที่จะให้เขา กินหญ้าฝั่งนู้นแล้วเราก็จะมาทำความสะอาด เก็บขยะตรงนี้นะครับกวาดขยะกวาดเศษหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า อ่าโน่นครับตรงนู้น ตรงนี้ก็ มีช้างเยอะนะครับช้างอยู่แถวนี้เยอะมากเลยครับ นี่ก็ล่ำใหญ่นะครับอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ ก็สังเกตว่า ช้างแถบนี้จะไม่มีโรงช้างนะครับจะมี ก็จะอยู่ส่วนมากก็จะอยู่ตามร่มไม้ครับโอ้พอดีก็ได้ยินข่าว ได้ฟังข่าวดูข่าว ที่ออกว่าช้างเชียงใหม่นะครับเนาะ โดนต้นต้นไม้ล้มทับพายุเข้าแล้วต้นไม้ล้มทับก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเนาะเพราะว่า ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะ เพราะว่าก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับนะ มันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ ภัยธรรมชาติเราก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวว่าจะตัดต้นไม้ต้นนี้อยู่ครับเนี่ยสูงสูงมากเลยครับ นี่อยู่ติดกับหลักตกมันด้วยครับตัวเนี้ย อ่าต้นเนี้ยต้นเนี้ยสูงต้นไม้ต้นนี้สูงมาก สูงมากเลยครับเนี่ยสูงมากครับ สูงมากเลยครับอ่า เพราะว่าจะตัดอยู่ครับอ่าว่าจะตัดออกเพราะว่าอันตราย เพราะว่าเวลาตรงนี้คือตรงที่ผูกเขาประจำอยู่แล้วเวลาตกมันอย่างเงี้ย อ่าตกมันก็ผูกตรงนี้ประจำอยู่แล้วแล้วก็มี มีเชือกมีอะไรกั้นเรียบร้อยนะครับห้ามเข้ามีป้าย บอกว่าช้างตกมันห้ามเข้านะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ไลฟ์สดขายผลไม้ ออนไลน์ช่วยช้างตกงาน ของทีมงานช้างป่านะครับตรงนี้ คนเข้าเยอะเข้าออกเยอะครับนะก็เลยต้อง ไอ้ทำป้ายติดไว้ห้ามเข้า ช้างตกมันอ่า วันนี้เราก็มาล่ออยู่ฝั่งนี้ ให้พ่อล่ออยู่ฝั่งนู้นนะครับให้พ่อกวาดอยู่ฝั่งนู้น ก็ต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับวันไหนที่ผมไม่อยู่ ก็จะมีแม่มาล่อบางวันก็กวาดทำความสะอาดไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้กวาดเราก็ไม่ต้องกวาดก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ นี่ก็ไม่รู้วันไหนจะเข้ากวาดไม่ได้ถ้าเข้ากวาดไม่ได้ยังไงก็ไม่ต้องกวาดแล้วต่อไป ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าเข้า มากวาดแล้วแล้ว เสี่ยง ไอ้กับความปลอดภัยของเราอันตรายครับ ก็ไม่คุ้มค่ากันก็ปล่อยให้เขา กินอยู่อย่างนั้นเลยไม่ต้องไปกงไปกวาดแต่ตอนนี้ยังพอกวาดได้ อ่าถ้าเขาตกมันออกมากๆตกน้ำมันแดงน้ำมันแดงถ้าตกน้ำมันแดงก็คือ ตรงลึงของเขาจะออกเป็นสีแดงๆนะครับเปียกเต็ม ง่ามขาของเขาจะออกเป็นสีแดงๆนะครับออกสีแดงน้ำเหม็นมากเลย ตอนนี้ก็ธรรมดายังไม่ถึงน้ำมันแดงนะครับออก เพราะช่วงน้ำมันแดงออกก็คือช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบ ตกหนักมากหนักทีเนี้ยแบบช้างเขาจะไม่รู้เรื่องแล้ว ตอนนั้นคือจะคลุ้มคลั่งมากเลยถ้าตกน้ำมันแดง อาการน้ำมันแดงคืออาการตกมันที่หนักมากของช้างตกมันนะครับ คิดดูเศษเศษหญ้าที่ ที่เหลือตอนนี้ครับเนี่ยเนี่ยกองเป็นกองกองเป็นแบบ สูงมากเลยกองเยอะมากเลยนะครับกว่าจะหยุดตกมันเนี่ยต้องเอารถไถ พอถึงเวลาก็พอถึงเวลาเราก็เผาทิ้ง เผาทิ้งเสร็จแล้วก็เอารถไถไถเข้าป่าหญ้าป่าหญ้าก็คือป่าหญ้าฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีอยู่ในป่าหญ้านะครับเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลย อืม ทีนี้เขาก็จะตกมัน อ่าตกมันนี่ก็บางทีเมื่อก่อนเมื่อก่อนตกปีหนึ่งสองครั้งก็มีนะครับเมื่อก่อนพฤศจิกาก็ตกนะครับเมื่อก่อนปีหนึ่งสองครั้งแต่ตอนนี้ก็มันคือ ไอเราจะคาด คะเน การตกมันของเขาไม่ได้ครับเพราะว่าไม่รู้จะตกเดือนไหนกันแน่ อย่างปีที่แล้วก็ วันที่หนึ่งเออวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราปีนี้ก็สิบห้ามีนาดูห่างกันสิครับอ่าทีนี้ความปลอดภัยของเรา ก็ยากครับนะ ต้องคาดเดาเอา อ่าต้องดู ดูอาการว่าเออ เขาจะเป็นยังไงบ้างอาการ ว่ามันอ่า เนี่ยอาการตัวนี้มันมันไม่ดีแล้วนะเขาเริ่มจะออกอาการไม่ดีแล้วอ่าเราต้องดูเช็คเช็คดูอาการกันเอา อย่างวันนี้ก็ถือว่าอ่าอารมณ์ดีครับ คือกินหลับตากินอย่างเดียวอารมณ์ดีอยู่ แต่ก็ อ่ายังว่าแหละครับนะก็ต้องเขาก็ระแวงเหมือนกันเขาก็พร้อมที่จะปะทะกับเราเหมือนกัน อันตราย ทุกนาทีครับอันตรายทุกนาทีทุกเวลาทุกนาที การเลี้ยงช้าง เพราะว่าเราก็ถูกปลูกฝังจากปู่ย่าตาทวดของเราว่าทุกอย่าง คือความปลอดภัยคือเข้าออกต้องระวัง เพราะว่าช้างเป็นสิ่งที่ อ่า มันเชื่อใจไม่ได้ครับ อ่าเขาเชื่อใจไม่ได้นะครับช้างเชื่อใจไม่ได้เลย อ่าเจอตัวดีก็ดีเจอตัวไม่เจอตัวไม่ดีก็เจอเชือกไม่ดีก็โอ้ เจอเชือกไม่ดีนี่ก็ ทรมาน เจ้าของเลยครับทรมานควานเลยถ้าเจอเชือกดีก็ดีไปครับเนาะถ้าเจอเชือกไม่ดีก็ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับเลยครับ พรุ่งนี้จะเจออะไรอีกเนาะวันนี้จะเจออะไรอีกเนาะอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าแต่ละแต่ละวันแต่ละ วันแต่ละเวลา ก็ อาการของช้างก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับรถครับนะจอดทิ้งไว้ดับเครื่องก็อยู่จอดอยู่ ขนาดรถคนเป็นคนขับเราเป็นคนขับไปเท เรายังบอกว่า เกิดอุบัติเหตุได้เลยแล้วนี่ช้างนะครับช้างคือสิ่งมีชีวิต อ่าคนก็คือ สิ่งมีชีวิตช้างคือสิ่งมีชีวิตอ่าทีนี้เราเป็นคนบังคับเขาแต่ทีเนี้ย เขาอะตัวใหญ่กว่าเรา อ่าพอเขาทำอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ ไม่มีใครเอาสามารถเอาอยู่เลยครับไม่มีใครเอาอยู่ ถ้าทำอะไรขึ้นมาแล้วไม่มีใครเอาอยู่ อ่าแต่อยู่ที่ว่าเราจะ save ความปลอดภัยได้ขนาดไหน เรา save ก็คือหนึ่งเราก็มีมีด มีตะขอมีหอกมีโซ่อะไรอย่างเงี้ยครับ คือความปลอดภัยอุปกรณ์การเลี้ยงช้าง อุปกรณ์การเลี้ยงช้างก็มีแค่นั้นแหละครับ ก็คือเราเลี้ยงช้าง ครับ ขอโทษนะครับคือแบบไม่ไม่เน้นเน้นโลกสวยครับคือโลกสวยไม่ได้ครับเพราะว่าช้างของเราไม่ใช่ช้างตัวเมีย อ่าช้างงาช้างงาที่พร้อมที่จะ ปะทะกับคนได้ตลอดเวลาเราจะทำเหมือนโลกสวยไม่ได้สังเกตว่าโลกสวยอ่ะเขาจะ เอาเฉพาะช้างตัวเมีย อ่าเชื่องเชื่องเชือกแก่ๆมาทำโลกสวย แต่ของเราไม่ได้อ่าสังเกตว่าบางบางทีก็ ไอ มีการเอาโลกสวยมาแอบอ้างอย่างนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ไม่ได้หรอกครับคือผมผมทำตามไม่ได้หรอกครับเพราะว่าของผม ผมเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของผมอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ต้องดูแลเขาตามที่ปู่ย่าตาทวดเขาสอนมา ขนาด ผมมีมีดมีหอกมีตะขอ มีโซ่เขายังจะทำร้ายผมได้เลยครับ ภาษาอะไรจะโลกสวยไม่ได้หรอกครับ ผมขอเลี้ยงตามสืบสานบรรพชน ผมขอเลี้ยงตามแบบสืบสานบรรพชน คนเลี้ยงช้างของผมดีกว่า ปู่ย่าตาทวดผมสอนมายังไงคือ จริงๆนะครับ ปู่ย่าตาทวดก็สอนมา ตอนแรกผมแบบนั่งคิดดูนะว่าเออมันจะเป็นจริงอย่างที่ที่แกว่าไหมจริง ๆ นะครับ สิ่งที่คนแก่โบราณเขาสอนเรามา เป็นจริงทุกอย่างเพราะว่าอะไรเขาถึงสอนเราได้เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเรา อ่าเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเรา เขาเจอทุกอย่างมาก่อนเรา เขาถึงสามารถมาบอกมากล่าวเราได้มาสอนเราได้ ถ้าเขาไม่เจอ เขาไม่สามารถที่จะเอามาบอกมากล่าวมาสอนเราได้ แต่เขาเจอมาก่อนเราอ่าเจอสิ่งที่ไม่ดีมาก่อนเรา ท่านก็เลยเอามาบอกกล่าว สอนลูกหลานให้ปฏิบัติตามนะเออไอสืบสานประเพณีโบราณของเราไว้นะ การเลี้ยงช้างเออปู่ย่าตาทวดผมก็พยายามสอนประจำว่า การเลี้ยงช้างเออเราต้องทำเราต้องระวังอย่าไปทำเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้นะเออคือครอบครัวเราเลี้ยงช้างมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยครับอ่าสมัย คือผมจำความได้ ผมโตขึ้นมาก็เห็น เห็นตาผมขี่ช้างอ่านั่งคอช้างเอาช้างออกไปเลี้ยงแล้วพอ เริ่มโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มร้องตามตาอยากขี่ช้างกับตาแล้วครับ อ่า ก็ฝากติดตามทีมงานช้างป่าด้วยนะครับมันน่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับช้างตกมันอีก ว่าอัปเดตอาการของช้างตกมันพลายคำแก้วให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ผมสวัสดีนะครับ